สุดยอดผลงานยุทธจักรนิยายของโกเล้ง ฤทธิ์มีดสั้น บทที่ สี่สิบหก รักที่กัดกร่อนใจ อาหุยกำลังดื่มน้ำซุปเนื้อตุ๋น น้ำเนื้อตุ๋นหอมอย่างยิ่ง ข้นอย่างยิ่ง อาหุยประคองขึ้นดื่มช้าๆ ดวงตาเหม่อมองขอบชาม ใบหน้าไม่มีความรู้สึกสักน้อยนิด คล้ายดั่งไม่รู้รสของน้ำตุ๋นเลย ลิ่มเซียนยีนั่งอยู่ที่ตรงข้าม ใช้มือเท้าคางจับตามองอาหุยอย่างนุ่มนวล กล่าวเสียงนุ่มนวลขึ้น
ระหว่างนี้สีหน้าท่านไม่ค่อยดีเลยอ่ะดื่มน้ำตุ๋นให้มากอีกสักเล็กน้อยนะ น้ำตุ๋นนี่บำรุงร่างกายยิ่ง ท่านรีบดื่มตอนมันยังร้อน หากเย็นแล้วไม่น่ารับประทานนะ
อาหุยแหงนหน้ากรอกน้ำตุ๋นชามใหญ่ลงไปจนหมดสิ้น ลิ่มเซียนยีเช็ดริมฝีปากให้เบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวล
น่าดื่มหรือไม่
น่าดื่มมาก
เอาอีกสักชามไหมล่ะ
ก็ดีนะ ลิ่มเซียนยียิ้มแย้ม
ดีแล้ว ช่วงนี้ท่านรับประทานอาหารน้อยลงกว่าเมื่อก่อนอีก จึงควรดื่มน้ำให้มากอีกสักหลายชามนะ
ห้องทรุดโทรมยิ่ง แต่ถูกทาสีใหม่ กระทั่งผนังในห้องครัวก็ไม่มีคราบควันไฟ ไม่มีคราบน้ำมัน เนื่องเพราะทั้งสองเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่ถึงสองวัน ลิ่มเซียนยีตักน้ำตุ๋นอีกชามหนึ่งประคองมาที่เบื้องหน้าอาหุยกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ที่นี่แม้ไม่ใหญ่โต แต่ตลาดกลับไม่เล็กเลย เพียงแต่ว่าคนขายเนื้อในตลาดออกจากทารุณไปบ้างนะเนี่ย เนื้อชั่งหนึ่งขูดข้าพเจ้าไปอีกสิบเบี้ยแน่
อาหุยที่ก้มหน้าดื่มน้ำตุ๋นไปสองคำก็กล่าวขึ้นว่า พวกเราวันพรุ่งนี้ไม่ดื่มน้ำเนื้อวัวตุ๋นนี่แล้วล่ะ ลิ่มเซียนยีมองดูอาหุยถามขึ้น
เพราะอะไรเหรอ หรือว่าท่านไม่ชอบ
อาหุยนิ่งอึ้งไปครู่กล่าวช้าๆว่า ข้าพเจ้าชอบ แต่พวกเรา พวกเราไม่มีปัญญาดื่มแล้ว ลิ่มเซียนยียิ้มแย้มกล่าวเสียงนุ่มนวล
ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทองนะ ในหลายปีนี้เสื้อผ้าหนังจิ้งจอกกำลังได้รับความนิยม จิ้งจอกตัวที่ท่านล่าเมื่อเดือนก่อนน่ะ ขายได้ถึงยี่สิบเจ็ดตำลึงแน่ จนตอนนี้ก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะ
ก็ย่อมต้องมีวันหมดนั่นแหละ ที่นี่ก็ไม่มีจิ้งจอกให้ล่าซะด้วยสิ
รอให้ใช้หมดแล้วค่อยว่ากล่าวเถอะ อย่าว่าแต่ข้าพเจ้ายังมีเงินส่วนตัวอยู่
ข้าพเจ้าไม่อาจใช้เงินของท่านหรอกนะ
เฮ้ย ฉะไหนไม่อาจล่ะ เงินทองเหล่านี้ไม่ใช่ขโมยมา ไม่ใช่ปล้นมา ข้าพเจ้าเย็บผ้าปะปะเสื้อผ้าให้ผู้อื่น ให้นิ้วทั้งสิบหามาด้วยความลำบากยากเย็น
น้ำตานางไหลแล้ว กล่าวเสียงละห้อย
ท่านก็รู้ เงินทองเมื่อการก่อนของข้าพเจ้า แบ่งปันให้ผู้อื่นตามที่ท่านต้องการ หรือว่าท่านไม่เชื่อ
อาหุยถอนใจยาวกล่าวเสียงนุ่มนวล ไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าไม่เชื่อนะ เพียงแต่ข้าพเจ้าสมควรเลี้ยงท่าน ไม่อาจปล่อยให้ท่านทนทุกข์ยาก ลิ่มเซียนยีโอบหลังอาหุยจนแนบแน่น ฟุบร่างอยู่บนหลังอาหุยหลั่งน้ำตากล่าวขึ้นว่า
ข้าพเจ้าทราบนะ ว่าท่านบริสุทธิ์ใจต่อข้าพเจ้า ไม่เคยมีใครดีต่อข้าพเจ้าถึงปานนี้มาก่อนเลย แต่ว่าในเมื่อเราสองคนดีต่อกันปานนี้แล้ว ท่านก็ไม่บังควรมาแบ่งว่านั่นของข้าพเจ้า นั่นของท่าน ข้าพเจ้ากระทั่งหัวใจก็เป็นของท่านแล้ว หรือว่าท่านยังไม่รู้
อาหุยพริ้มตาลงกุมมือทั้งสองของนางอย่างแนบแน่นกว่าเดิมขอเพียงได้กุมมือทั้งสองนี้ตลอดไปอาหุยก็ไม่ต้องการสิ่งใดแล้ว แต่ในที่สุด อาหุยก็หลับไปแล้ว ลิ่มเซียนยีชักมือของนางออกจากอุ้งมือของอาหุยเบาๆนางยืนที่หัวเตียงจับตามองบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างสงบเป็นเวลาครู่หนึ่งมุมปากปรากฏรอยยิ้มขึ้นแล้ว นางยิ้มนุ่มนวลเหลือเกินแต่ก็อำมหิตเหลือเกิน จากนั้นเดินเบาๆออกไป ปิดประตูเบาๆกลับไปยังห้องของนาง ล้วงขวดไม้ใบน้อยออกจากหีบไม้ซอมซ่อใบหนึ่ง นางเทน้ำชามาถ้วยหนึ่ง แล้วเทผงเป็นประกายสีเงินในขวดลงผสมกับน้ำชาดื่มลงไปในอึกเดียว นางแต่ละวันต้องดื่มผงเงินโดยไม่เคยลืมเลย เนื่องเพราะผงเหล่านี้บดจากไข่มุกล้ำค่า ได้ยินว่าสตรีเมื่อรับประทานไข่มุกแล้วสามารถถนอมรูปโฉมให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป สตรียิ่งสวยสครานก็ยิ่งกลัวแก่ชรา จะต้องคิดหาวิธีนานามารักษาวัยสาวของนางไว้โดยไม่ทราบว่าวัยสาวไม่ว่าใช้วิธีใดก็ไม่อาจเหนี่ยวรั้งไว้ได้ดอก จับตามองขวดไม้ในมือแล้วลิ่มเซียนยีต้องแย้มยิ้ม
เฮ้ย ถ้าอาหุยรู้ว่าขวดผงไข่มุกนี้มีราคาเท่าใด <laughs> จะต้องตระหนกจนแทบหัวใจวายเลยนะเนี่ย
นางรู้สึกว่าบุรุษเพศต่างหลอกลวงได้ง่ายดายยิ่งโดยเฉพาะถูกสตรีที่มันรักหลอกลวง ดังนั้นนางจึงรู้สึกเสมอมาบุรุษไม่เพียงน่าเวทนาเท่านั้นยังน่าขบขันอย่างยิ่งด้วย นางยังไม่เคยพบบุรุษที่ไม่เคยถูกหลอกลวงแม้สักคนเดียว บางทีอาจมีคนเดียวเท่านั้น ลี้คิมฮวง พอนึกถึงลี้คิมฮวงหัวใจนางวาบหวิวไปทันที วันนี้ขึ้นห้าค่ำเดือนสิบแล้วกระมัง ดังนั้นนางจึงรู้สึกเสมอมาบุรุษไม่เพียงน่าเวทนาเท่านั้นยังน่าขบขันอย่างยิ่งด้วย นางยังไม่เคยพบบุรุษที่ไม่เคยถูกหลอกลวงแม้สักคนเดียว บางทีอาจมีคนเดียวเท่านั้น ลี้คิมฮวง พอนึกถึงลี้คิมฮวงหัวใจนางวาบหวิวไปทันที วันนี้ขึ้นห้าค่ำเดือนสิบแล้วกระมัง ลี้คิมฮวงตายหรือยังนะไฉนจนบัดนี้ยังไม่มีข่าว นอกประตูเป็นทางเล็กๆที่เงียบสงบสายหนึ่ง ดวงดาวดารดาษเต็มท้องฟ้า ไม่มีจันทรา โคมไฟที่ห่างไกลดับไปจนเหลือเพียงวับแวมไม่กี่ดวง พลันมีเสียงฝีเท้าแว่วมาจากทางไกล ปรากฏบุรุษร่างล่ำสันสองคนหามเกี้ยวน้อยด้วยฝีเท้าแคล่วคล่องดังเหินบินมาหยุดที่หน้าประตู อีกครู่หนึ่ง ลิ่มเซียนหยีเดินออกมาด้วยฝีเท้าแผ่วเบา ปิดประตูไว้แล้วขึ้นนั่งบนเกี้ยวปล่อยม่านทั้งสี่ด้านของเกี้ยวลงมิดชิด ม่านไม้ไผ่ไม่หนานักผู้อื่นแม้มองไม่เห็นนาง แต่นางกลับมองเห็นผู้อื่นได้เกี้ยวถูกหามขึ้นแล้ววิ่งกลับไปในทางเดิม ที่พวกมันเดินไม่ใช่ทางใหญ่ อ้อมทางลัดอีกสามสายโคมไฟที่วับแวมหายไปหมดสิ้นแล้วฝีเท้าของคนหามเกี้ยวจึงชะลอลงบ้าง รอบข้างสงบวังเวงไม่มีเสียงผู้คนใดๆมุ่งหน้าต่อไปเป็นป่าทึบ ที่ใบยังไม่ร่วงหล่นตามกาลเวลา ด้านขวาของป่าทึบมีศาลพระภูมิเล็กๆด้านซ้ายเป็นสุสานกว้างใหญ่ เกี้ยวนั้นมาหยุดอยู่ที่นี่เอง คนหามหน้าล้วงโคมแพรออกจากใต้เกี้ยวจุดแล้วยกชูสูงโคมนี้เป็นสีแดงระเรื่อยังวาดดอกเหมยแดงฉานอยู่รอบๆโคมอีกด้วย แสงโคมไฟพอปรากฏในป่าทึบในสุสานในศาลพระภูมิพลันมีเงาร่างสี่สายปรากฏขึ้นจากสี่ทิศราวกับวิญญาณร้ายวิ่งปราดเข้ามาหาเกี้ยวน้อย ทั้งสี่คนต่างมีฝีเท้าไม่ช้าเลยทีท่าคล้ายตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่งแต่เมื่อพบเห็นนอกจากตัวมันเองแล้วยังมีผู้อื่นอีกสีหน้าของทั้งสี่ต่างแปลเปลี่ยนไปทันทีฝีเท้าก็ชะลอช้าลง ต่างถลึงจ้องกันและกันแวบหนึ่งประกายตามีแววตื่นตัวระมัดระวังและยังมีแววประสงค์ร้ายไม่น้อย คนที่เดินออกจากป่าทึบเป็นชายกลางคนหน้ากลมๆสวมเสื้อผ้าสวยงามมีค่าดูท่าทีเป็นพ่อค้าวานิชที่ค้าขายจนร่ำรวย แต่ท่วงท่าของมันกลับแคล่วคล่องอย่างยิ่งแสดงว่าต้องมีพลังฝีมือไม่ต่ำทรามแน่ สองคนที่วิ่งมาจากในสุสานด้านขวาร่างสันทัดสวมอาภรณ์ดำดูไปคล้ายลับๆล่อๆแต่วิชาตัวเบาของมันพอจะนับเป็นยอดฝีมือในยุทธภพได้ คนด้านซ้ายไม่สูงไม่ต่ำไม่อ้วนไม่ผอมเสื้อผ้าที่สวมก็ธรรมดาอย่างยิ่งไม่สะดุดตาเลยสักน้อยนิดไม่ว่าผู้ใดเห็นคนประเภทนี้ต้องไม่สนใจกว่าธรรมดาแน่ แต่วิชาตัวเบาของมันยังสูงกว่าคนร่างเตี้ยชุดดำอีกเท่าตัว ส่วนคนผู้เดินออกมาจากศาลพระภูมิมีวัยเยาว์ที่สุดท่วงท่าก็ภาคภูมิที่สุด แม้ไม่ได้ใช้วิชาตัวเบาแต่ฝีเท้าเข้มแข็งมั่นคง ดวงตาเป็นประกายแสดงว่ามีฝีมือเหนือกว่าผู้อื่น มันสวมเสื้อยาวสีคราม ร่างสูงโปร่งเอวห้อยกระบี่หนังปลาฉลามด้ามกระบี่เป็นทองคำฝังอัญมณีดูไปแล้วคล้ายเป็นคุณชายรูปงามได้เต็มภาคภูมิ ลิ่มเซียนยีมีท่าทีรู้จักคนทั้งสี่จนคุ้นเคยยิ่ง นางไม่ได้แหวกม่านเกี้ยว ไม่ได้ลงไปเพียงส่งเสียงหัวร่อปานระฆังเงินแล้วกล่าวขึ้นว่า
<laughs> ทั้งสี่ท่านมาจากหนทางไกลด้วยความลำบาก ที่นี่ไม่ได้เตรียมสุราอาหารต้อนรับ นับว่าเสียใจอย่างยิ่ง
คนทั้งสี่ได้ยินเสียงของนางต่างมีรอยยิ้มขึ้นโดยไม่อาจข่มกลั้น ความจริงคิดจะชิงกล่าวตอบแต่เมื่อเหลือบมองกันและกันแวบหนึ่งแล้วต่างเม้มปากเอาไว้ ลิ่มเซียนยีกล่าวอย่างนุ่มนวล ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านทั้งสี่ต่างมีวาจาใครจะกล่าวแต่ว่าใครจะพูดก่อนล่ะ คนเสื้อสีเทามีรูปลักษณะธรรมดาที่สุด สีหน้าเฉยเฉยไม่มีความรู้สึกยังคงยืนสงบที่เดิมคล้ายไม่กล้าช่วงชิงกับผู้อื่น บุรุษหนุ่มเสื้อสีครามขมวดคิ้วเล็กน้อยยกมือไพล่หลัง เบือนหน้าไปทิศทางอื่นอย่างโอหังแสดงว่ามันไม่ยอมลดตัวเป็นชนชั้นเดียวกับคนเหล่านี้ดังนั้นไม่ปรารถนาชิงบอกก่อน ชายกลางคนหน้ากลมๆผู้นั้นแย้มยิ้มประสานมือกล่าวกับคนชุดดำ เชิญเชิญพี่ท่านก่อนเถอะ คนชุดดำก็ไม่เกรงใจกระโดดปราดเดียวก็มาถึงหน้าเกี้ยวน้อยนั้นลิ่มเซียนยีหัวร่อกล่าวขึ้น
เฮ้ยไม่ได้พบกันแค่สองเดือนวิชาตัวเบาของท่านยิ่งสูงส่งกว่าเดิมแล้วน่ายินดี
ใบหน้าชั่วร้ายเลือดเย็นของคนชุดดำต้องปรากฏรอยยิ้มด้วยความอิ่มเอิบประสานมือกล่าวขึ้นว่า แม่นางชมเชยเกินไปแล้ว ลิ่มเซียนยีกล่าวขึ้นอีกว่า
สองเรื่องที่ข้าพเจ้าให้ท่านไปกระทำคิดว่าต้องสำเร็จเรียบร้อยดีข้าพเจ้ารู้ว่าท่านไม่เคยทำให้ข้าพเจ้าผิดหวังเลย
คนชุดดำล้วงตั๋วแลกเงินออกจากเสื้อปึกหนึ่ง บัญชีในแถบป้อเซ้งเก็บเรียบร้อย เป็นจำนวนเงิน เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ตำลึงล้วนเป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกในสัวไซ ลิ่มเซียนยียื่นมือเรียวงามของนางออกจากหลังม่านรับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไปคล้ายดังตรวจนับดูก่อนจึงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ครั้งนี้นะว่าทำให้ท่านลำบากข้าพเจ้าไม่ทราบว่าควรสมนาคุณท่านอย่างไรจึงสาสมจริงๆนะ
ดวงตาของคนชุดดำยังคงจับมองที่ซึ่งเมื่อครู่มือของลิ่มเซียนยียื่นออกมาจนคล้ายซึมเศร้าไปแล้วจวบจนบัดนี้จึงฝืนยิ้มตอบขึ้น คำว่าสมนาคุณไม่กล้ารับขอเพียงแม่นางยังจำข้าพเจ้าได้ก็พอใจมากแล้ว ลิ่มเซียนยีกล่าวอีก
ตาเฒ่าแซ่สุนที่เป็นนักเล่านิทานและหลานสาวของมันล่ะ คิดว่าท่านต้องสืบทราบร่องรอยมาแล้วใช่ไหม
คนชุดดำก้มศีรษะตะกุกตะกักขึ้นว่า ความจริงแล้วข้าพเจ้าก็ติดตามพวกมันตลอดแต่พอถึงทางหลวงกวนตงคนทั้งสองก็สาบสูญร่องรอยไปหายไปในเส้นทางกวนตงไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เคยเห็นร่องรอยทั้งสองเลย มันทั้งสองเหมือนกับว่าสาบสูญไปจากแผ่นดินก็ไม่ปานนะ ลิ่มเซียนยีไม่ส่งเสียงแล้วคนชุดดำฝืนยิ้มกล่าวต่อไป ร่องรอยของคนสองคนนั้นนับว่าลี้ลับจนพิสดารอย่างยิ่งเลย แม้ว่าเปลือกนอกจะแซงไม่เป็นวรยุทธ์แต่ข้าพเจ้าไม่เชื่อเด็ดขาดขอเพียงแม่นางยอมให้เวลาข้าพเจ้าสักระยะหนึ่งข้าพเจ้าต้องสามารถสืบเสาะประวัติความเป็นมาของพวกมันแน่
เฮ้ยไม่ต้องแล้วข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่านต้องไม่สามารถติดตามพวกมันได้แต่เรื่องนี้แม้ท่านทำไม่สำเร็จข้าพเจ้าก็ไม่ตำหนิท่านหรอกนะ ข้าพเจ้ายังมีเรื่องต้องการขอร้องให้ท่านช่วยเหลืออยู่อีก
ชายชุดดำตอนนี้จึงระบายลมจากปากก้มศีรษะถอยไปทางด้านข้างโดยไม่กล่าวอะไรอีกเลย ชายกลางคนหน้ากลมๆตอนนี้จึงประสานมือให้กับทั้งสองคนกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ขอเสียมารยาทขอเสียมารยาท มันกล่าวพลางเดินไปที่เกี้ยวน้อยเดินพลางคารวะไปพลางด้วยท่าทีพินอบพิเทาอย่างยิ่งลิ่มเซียนยีหัวร่อเสียงใส
คนที่ทำการค้าถือสาในเรื่องมารยาทจริงๆท่านตอนนี้นับว่ามีสารรูปสมกับเถ้าแก่ใหญ่เต็มภาคภูมิแล้วนี่
คนผู้นั้นคารวะจดพื้นใบหน้าปรากฏรอยยิ้มระรื่น ข้าพเจ้าเป็นเพียงแต่คนงานใต้อำนาจของแม่นางเท่านั้นหากแม่นางไม่ประทานข้าวยังชีพข้าพเจ้าก็ต้องหอบเสื่อพื้นหมอนใบหลบหน้าไปคำว่าเถ้าแก่ใหญ่นี้ข้าพเจ้าไม่กล้ารับหรอก ลิ่มเซียนยีกล่าวเสียงนุ่มนวล
กล่าวถึงเรื่องเถ้าแก่เรื่องคนงานไปทำไมล่ะ การค้าของข้าพเจ้าก็เป็นการค้าของท่าน ขอเพียงท่านดำเนินด้วยดี การค้านี้ย่อมมีวันเป็นของท่านจนได้
ใบหน้าของชายกลางคนปิติจนแดงฉานก้มตัวกล่าวอย่างยิ้มแย้มขอบคุณแม่นางขอบคุณมากแม่นางมันละล่ำละลักขอบคุณหลายต่อหลายครั้งจึงได้ล้วงตั๋วแลกเงินออกมาจากอกเสื้อปึกหนึ่งประคองเข้าไปกล่าวว่านี่คือผลกำไรของเมื่อปีก่อนและก็เป็นตั๋วแลกเงินของร้านตั้งฮกเช่นกันแม่นางตรวจสอบด้วยเถอะ ลิ่มเซียนยีกล่าวอย่างยิ้มแย้ม
ลำบากท่านมากแล้วจริงๆ ข้าพเจ้าทราบแต่แรกแล้วว่าท่านไม่เพียงสัตย์ซื่อเชื่อถือได้เท่านั้น ยังปราดเปรื่อง รอบรู้ความสามารถ
นางยื่นมือรับตั๋วแลกเงินปึกนั้นไปนานแล้ว กล่าวไปพลางก็สำรวจตรวจจำนวนไปพลางแต่พอถึงตอนนี้น้ำเสียงของนางแปลเปลี่ยนไม่มีการหัวเราะอย่างแจ่มใสหลงเหลือสักน้อยนิดกล่าวเสียงเย็นชาขึ้น
นี่มันอะไรกันน่ะ มีเพียงหกพันเท่านั้นเหรอ
ชายกลางคนกล่าวอย่างยิ้มแย้มหกพันกับอีกสามร้อยตำลึง
แล้วเมื่อปีกลายล่ะ
เก้าพันสี่ร้อยตำลึง
หืม แล้วปีก่อนนั้นล่ะ
ชายกลางคนปาดเหงื่อบนใบหน้าตะกุกตะกัก ปีก่อนนี้รู้สึกว่าหนึ่งหมื่นกว่า ลิ่มเซียนหยีแค่นหัวร่อ
ความสามารถของท่านไม่น้อยเลย ถึงกับยิ่งค้าขายยิ่งถอยหลัง หากทำเช่นนี้อีกสองปี พวกเราคงต้องควักทุนตัวเองเข้าเสริมชดใช้แล้วมั้ง
ชายกลางคนปาดเหงื่อไม่หยุดยั้งตะกุกตะกักขึ้น ในในในสองปีนี้ร้านแพรพันกำไรน้อยกว่าเดิมแต่รอถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้าต้องดีขึ้นแน่นอนลิ่มเซียนยีอึ้งอยู่ครู่หนึ่งพลันเปลี่ยนเสียงเป็นนุ่มนวลกล่าวขึ้น
เฮ้ย ในสองปีนี้เราคิดว่าท่านลำบากมาก ควรกลับไปเสพสุขอันสงบที่บ้านแล้วล่ะนะ
สีหน้าของชายกลางคนแปลเปลี่ยนอย่างใหญ่หลวงทันทีร้องขึ้นเสียงสะท้าน เออแต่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 ว่าการค้าทางนั้นมัน
การค้าทางนั้นเราจะหาคนไปจัดการแทนท่านเอง ท่านไม่ต้องกังวลแล้ว
ใบหน้าชายกลางคนแตกตื่นจนเผือดขาวตะกุกตะกัก หรือว่าแม่นางหรือว่าแม่นางร่างมันก้าวถอยไปตลอดเวลาวาจาไม่ทันจบคำพลันตีลังกาขึ้นกลางอากาศพุ่งปราดออกสู่ป่าทึบดุจดังเหินบินหมายจะหลบหนีไปแล้ว แต่มันเพิ่งวิ่งได้ไม่กี่ก้าวพลันมีประกายเจิดจ้าพุ่งวาบเข้ามา ในเสียงแผดร้องโหยหวนมีประกายโลหิตกระจายรอบข้างร่างของมันล้มลงไปแล้ว ในมือของบุรุษหนุ่มเสื้อสีครามมีกระบี่ขึ้นมาอีกเล่มหนึ่ง ปลายกระบี่ยังมีโลหิตหยาดหยด คนชุดเทาเหลือบมองมันแวบหนึ่งใบหน้ายังไม่มีความรู้สึกใดๆเพียงกล่าวส่งเสียงราบเรียบ กระบี่อันยอดเยี่ยม บุรุษหนุ่มชุดครามไม่ได้เหลือบแลแม้สักแวบเดียวเช็ดคราบโลหิตบนกระบี่กับพื้นรองเท้า สอดกระบี่คืนฝักอีกครั้งหนึ่ง คนชุดเทายืนสงบนิ่งในที่นั้นไม่ส่งเสียงอีกแล้ว รออยู่เป็นเวลานานเห็นบุรุษหนุ่มชุดครามไม่อาจสั่นไหวมันได้ จึงไม่เกรงใจกับมันนางพอเอ่ยปากก็ถามขึ้นว่า
เล่งเศร้าหุนกับหมู่ตึกเมฆโรดเป็นไงบ้างล่ะ
คนชุดเทาตอบเสียงราบเรียบ กลับไปร่วมครึ่งเดือนแล้วที่ร่วมทางกับมันนอกจากโอ้ปุกกุยที่คุ้มคลั่งแล้วยังมีคนแซ่ลู่อีกคนหนึ่ง ฟังว่าเป็นลูกพี่ลูกน้อง ของเจ้าแห่งหอกเงินลู่หงเซยอาวุธที่ใช้ก็เป็นหอกสั้นคู่หนึ่งดูท่ามีพลังฝีมือไม่ต่ำซามเลยล่ะ
แล้วเจ้าค่อมที่ขายสุราล่ะ
ก็ยังขายสุราที่นั่นแหละ คนผู้นี้กลับสามารถเก็บงำกำพืชได้มิดชิดมากไม่ว่าผู้ใดก็เดาความเป็นมาของมันไม่ออกเล่งเศร้าหุนก็เคยไปที่ร้านเล็กๆของมันสองสามครั้งแล้ว ดูท่าทีไม่ได้ความเลยสักน้อยนิด
<laughs> ข้าพเจ้าก็ทราบว่าท่าน ท่านต้องสามารถสืบเสาะได้เบาะแสมาก ไม่ว่าคนผู้นั้นแปลเปลี่ยนจากตัวอะไรมา คิดจะอำพรางในตาทั้งสองของท่านคงยากนะ
เออ หากข้าพเจ้าเดาไม่ผิด เจ้าเฒ่าค่อมนั้นต้องมีความสัมพันธ์กับเฒ่าแซ่ซุนที่เล่านิทานอยู่บ้างและไม่แน่ว่าจะเป็นซุนเล่ายี่ที่เมื่อการก่อนเคยถูกคนตั้งสมญานามว่าหลังมีภูเขาลูกหนึ่งเขาก็ทับไม่ล้ม ลิ่มเซียนยีคล้ายดังตื่นเต้นอย่างยิ่งนางอึ้งอยู่อีกครู่จึงกล่าวเบาๆ
ท่าน ท่านไปสืบเสาะดูอีกครั้งสิ วันพรุ่งนี้
เสียงของนางยิ่งกล่าวยิ่งแผ่วเบาคนชุดเทามีแต่ต้องชะโงกหน้าเข้าไปใกล้กว่าเดิมได้ยินหลายคำแล้วใบหน้าที่เฉยชาไร้ความรู้สึกของมันถึงกับปรากฏแววปีติยินดีผงกศีรษะกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าทราบข้าพเจ้าจำได้ข้าพเจ้าต้องไปก่อนแล้วล่ะ ตอนมันเดินไปฝีเท้ากลับกลายเป็นแคล่วคล่องว่องไวขึ้นมากแล้ว ลิมเซียนยีสามารถบันดาลให้บุรุษมานอบน้อมอยู่แทบเท้านางจริงๆ คนชุดสีดำนั้นจับตามองคนชุดเทาแน่วนิ่งเสมอมาคล้ายดั่งแค้นใจจนใคร่ฟันมันหนึ่งดาบก็ไม่ป่าน แต่ตอนนั้นลิมเซียนยียื่นมือออกจากเกี้ยวกวักมือเรียกแล้ว มือที่ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ดูในวิการเรือนรางยิ่งขาวจนมีประกายจับตา คนชุดดำคล้ายดั่งซึมเศร้าไปอีกแล้วเดินช้าๆอย่างใจลอยเข้าไป ลิมเซียนยีกล่าวเสียงนุ่มนวล
ท่านเข้ามาสิ ข้าพเจ้ามีวาจาบอกกับท่าน คืนวันมะรืนนี้
นางกระซิบเบาๆที่ข้างหูคนชุดดำไปอีกหลายคำใบหน้าคนชุดดำแตกตื่นยินดีจนระรื่นผงกศีรษะไม่หยุดยั้ง ทราบแล้วเข้าใจแล้วข้าพเจ้าไม่ลืมแน่นอน <laughs> เออ ตอนมันไปร่างของมันคล้ายดังสูงกว่าเดิมอีกสักสามนิ้ว รอมันไปแล้วบุรุษหนุ่มชุดครามจึงเดินเข้ามากล่าวเสียงเย็นชา แม่นางลิ่ม ท่านนี่มีงานยุ่งอย่างยิ่งจริงๆนะ ลิ่มเซียนยีถอนใจ
จะให้ทำไงได้ล่ะ พวกมันไม่เหมือนกับท่านกับข้าพเจ้านี่ อย่างไรก็ต้องยอมเอออวยกับพวกมันไปตามเรื่องละนะ
นางยื่นมือออกมาอีกครั้งกล่าวเสียงนุ่มนวล
หรือว่าท่านมีโทสะแล้ว
ชายหนุ่มชุดครามปั้นหน้าเคร่งเครียดแค่นเสียงดังเฮ้อโดยไม่ตอบลิ่มเซียนยีหัวเราะคิกคิก
ดูท่านสิคล้ายดั่งเป็นทารกเลยรีบขึ้นเกี้ยวมาข้าพเจ้าจะระบายโทสะให้ท่าน
ความจริงบุรุษหนุ่มยังคิดจะปั้นหน้าต่อไปแต่อดไม่ได้ต้องยิ้มแย้มขึ้นมาแล้ว ขณะนั้นเองพลันมีเสียงแผดร้องโหยหวนขึ้นมา เสียงแผดร้องนี้ดังมาจากในป่า ความจริงคนชุดเทาเดินเข้าไปในป่าแล้ว ตอนนี้กลับถอยออกมาทีละก้าวแต่ละก้าวที่ถอยมีโลหิตสดๆหยดตามทาง ถอยออกพ้นป่ามันจึงได้หันกายคิดจะหนีมาที่เกี้ยวน้อยนี้ ในวิการอันเรือนรางเห็นใบหน้าของมันมีแต่โลหิตสดๆถึงกับถูกคนกรีดใส่วางคิ้วหนึ่งกระบี่ คนชุดดำกำลังจะคิดเข้าไปในป่าเมื่อเห็นสภาพนั้นของคนชุดเทาใบหน้าก็เปลี่ยนชะงักเท้าเอาไว้ทันทีคนชุดเทาล้มลงกับพื้นที่แทบเท้ามัน หรือมันพบภูตผีในป่านี้กันแน่ ภูตผีดุร้ายที่ฆ่าคน คนชุดดำถอยหลังไปหลายก้าวโดยที่ไม่รู้ตัวชักมีดสั้นในรองเท้าขึ้นมาจับตามองดูป่าทึบที่มืดมิดจนไม่กระพริบส่งเสียงแหบพร่าขึ้น ผู้ใดกันน่ะ ในป่าเงียบวังเวงไม่มีเสียงขานจนครู่หนึ่งจึงมีคนผู้หนึ่งเดินช้าๆออกมา คนผู้นี้ผอมสูง สวมเสื้อเหลืองเข้มยาวเพียงเข่าเท่านั้น ศีรษะสวมหมวกปีกกว้างดึงต่ำเสมอคิ้วปิดบังโฉมหน้าที่แท้จริงไป มันไม่เพียงมีท่าเดินที่ประหลาดอย่างยิ่งเท่านั้น ส่วนสัตว์ที่เสียบกระบี่ก็ผิดกว่าผู้อื่นคล้ายดังเสียบอยู่บนสายรัดเอวอย่างไม่สนใจ กระบี่ไม่ยาว ยังไม่ได้ออกจากฝัก คนผู้นี้ดูแล้วไม่ดุร้ายอำมหิตนักแต่คนชุดดำพอแลเห็นมันไม่ทราบเป็นอย่างไรพลันเย็นวาบไปทั้งตัวเหงื่อการซึมออกมาจนชุ่มโชก ในร่างของคนผู้นี้ถึงกับคล้ายมีรังสีอำมหิตแผ่กระจายอยู่ก็ปาน เป็นจิ้นบ่อเมี่ย ในเมื่อจิ้นบ่อเมี่ยยังมีชีวิตคนตายย่อมเป็นลี้คิมฮวง ลิมเซียนยี่หัวร่อแล้วแต่เพียงหัวร่อในใจเท่านั้น ใบหน้าปั้นจนคล้ายกลัวแทบขาดใจบีบมือบุรุษหนุ่มเสื้อครามแน่นกว่าเดิมร่างสั่นระริกไม่หยุดยั้งร้องเสียงสะท้าน
โอ้ยคนผู้นี้น่ากลัวจังท่านรู้จักมันไหมอ่ะ
บุรุษหนุ่มเสื้อครามฝืนยิ้มกล่าวขึ้นว่า ไม่ว่ามันเป็นใครถ้ามีข้าพเจ้าอยู่ ท่านไม่ต้องกลัวหรอกนะ ลิมเซียนยีระบายลมออกจากปากยิ้มแย้มกล่าวขึ้นว่า
ข้าพเจ้าไม่กลัว ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องคุ้มครองข้าพเจ้าได้ขอเพียงท่านอยู่ข้างกายต้องไม่มีใครมาแตะต้องข้าพเจ้าได้สักขุมขนหนึ่งเด็ดขาด
บุรุษหนุ่มเสื้อครามยืดหน้าเชิดอกกล่าวขึ้นว่า ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าเป็นผู้ใดขอเพียงมันกล้าเข้าใกล้ท่านข้าพเจ้าจะปลิดชีวิตมัน ความจริงแล้วมันเองก็ถูกรังสีอำมหิตของจิ้นบ่อเมี่ยขู่ขวัญจนเหงื่อเย็นเยียบซึมออกชุ่มโชกมือเพียงแต่ว่ามันยังเยาว์วัยนักเมื่ออยู่ต่อหน้าสตรีที่มันรักแม้ตายก็ไม่ยินยอมแสดงความหวาดกลัว จิ้นบ่อเมี่ยเดินมาถึงหน้าคนชุดดำแล้ว แม้ในมือคนชุดดำจะกุมมีดสั้นอยู่และทราบว่ามีดสั้นเล่มนี้ของมันฆ่าคนไปมากมายเพียงใดแล้วแต่ตอนนี้ไม่ทราบเป็นอย่างไรถึงกับไม่กล้าแทงมีดสั้นออกไป มันเห็นดวงตาสีเทาซีดทั้งสองของจิ้นบ่อเมี่ยแล้ว จิ้นบ่อเมี่ยคล้ายดังไม่ได้เหลือบแลมันสักแวบเดียวกล่าวเสียงเย็นชาขึ้นว่า
มีดในมือท่านฆ่าคนได้ไหม
คนชุดดำตะลึงตะลานไป เป็นคำถามที่คนต้องหัวร่อไม่ออกร่ำให้ไม่ได้แต่เมื่อผู้อื่นถามมาก็ไม่อาจไม่ตอบจำต้องกัดฟันปลอบใจตัวเองตอบไปว่า ย่อมสามารถฆ่าคนได้สิ
ดีมาก มาฆ่าเราสิ
คนชุดดำงุนงงอีกครั้งหนึ่งตะลึงตะลานไปชั่วขณะฝืนยิ้มกล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้ากับท่านไม่มีความอาฆาตใดกันยัยต้องฆ่าท่านล่ะ
เนื่องเพราะหากท่านไม่ฆ่าเราเราก็จะฆ่าท่าน
คนชุดดำจำต้องถอยหลังไปสองก้าวโดยไม่รู้ตัวเหงื่อเย็นเยียบซึมออกตามใบหน้าเป็นเส้นสายพลันกัดฟันตัดสินใจแทงมีดสั้นออกไปดุจสายฟ้า อาวุธนั้นมีเคล็ดว่าสั้นหนึ่งนิ้วอันตรายหนึ่งนิ้ว ในเมื่อมันกล้าใช้อาวุธสั้นปานนี้แสดงว่าต้องมีกระบวนท่าพิเศษพิสดารและลงมือไม่ช้าเด็ดขาด แต่มีดสั้นของมันเพิ่งแทงออกไปประกายกระบี่ก็วูบขึ้น จากนั้นเป็นเสียงแผดร้องขึ้นเสียงนี้สั้นอย่างยิ่งร่างมันก็ล้มลงไป ดูกระบี่ในมือของจิ้นบ่อเมี่ยอีกครั้งหนึ่ง ถูกสอดเข้าฝักไปแล้วคล้ายดังไม่เคยชักออกมาเลยก็ปาน กระบี่ที่รวดเร็วยิ่ง บุรุษหนุ่มเสื้อครามก็เป็นมือกระบี่ชื่อเกรียงไกรมันที่ทะนงตัวเสมอมาว่ามีเพลงกระบี่รวดเร็วอย่างยิ่งไม่เคยเชื่อว่าในโลกยังมีคนที่มีเพลงกระบี่รวดเร็วกว่ามันอยู่ จวบจนตอนนี้มันจึงเชื่อแล้ว ลิ่มเซียนยีเห็นเนื้อที่หางตาของมันเต้นถี่เร็วต้องคลายมือออกแล้วกล่าวว่า
โอ้ย คนผู้นี้ลงมือรวดเร็วเกินไป ท่าน ท่านหนีไปเถอะ ไม่ต้องห่วงข้าพเจ้า
หากบุรุษหนุ่มชุดครามอายุสี่สาห้าสิบปีจะต้องเชื่อถือวาจานางอย่างยิ่งคนเราเมื่ออายุสี่ห้าสิบปีก็ต้องเข้าใจว่าชีวิตย่อมสำคัญกว่าหน้ามากนัก หากมีคนว่าชีวิตล้ำค่าก็จริงความรักยิ่งเหนือกว่า วาจานั้นต้องเป็นบุรุษหนุ่มวัยฉกรรจ์กล่าวเท่านั้นแน่นอน และคนที่กล่าววาจานี้ต้องไม่อาจมีชีวิตยืนยาวถึงห้าสิบปีแน่นอน บุรุษหนุ่มชุดครามขบกรามร้องเสียงแหบพร่า ท่านไม่ต้องกลัวนะข้าพเจ้าจะเสี่ยงชีวิตกับมันแล้ว น้ำเสียงของมันไม่หนักแน่นเด็ดเดี่ยวนักแต่ไม่มีทีท่าจะโถมออกไปด้วย ลิ่มเซียนยีกรอกตาไปมา
ไม่นะ ท่านตายไม่ได้ ท่านยังมีบิดามารดาบุตรภรรยา รีบกลับไปเถอะ ข้าพเจ้าจะช่วยถ่วงเวลาแทนท่าน เพราะอย่างไรข้าพเจ้าก็เป็นคนว้าเหวเดียวดาย ถึงตายไปก็ไม่เป็นไร
บุรุษหนุ่มเสื้อครามพลันตวาดก้องโถมออกจากเกี้ยวทันที ลิ่มเซียนยียิ้มแย้มอีกแล้วหากสตรีต้องการให้บุรุษเสี่ยงชีวิตเพื่อนาง วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้มันทราบว่านางรักมันและยอมตายเพื่อมัน วิธีนี้ไม่ทราบว่าลิ่มเซียนยีเคยใช้มามากมายเท่าใดกี่ครั้งแล้วไม่เคยผิดหวังเลย ครั้งนี้นางไม่เพียงหัวเราะในใจเท่านั้น ใบหน้ายังมีรอยยิ้มอยู่ เนื่องเพราะนางทราบว่าจะไม่มีวันได้เห็นบุรุษหนุ่มชุดครามคนนี้อีกแล้วเป็นอันขาด ประกายกระบี่คล้ายหิมะเพลงกระบี่ของบุรุษหนุ่มสีครามไม่เพียงสูงส่งเท่านั้นกระบี่ที่ใช้ยังเป็นกระบี่ดีเยี่ยมด้วย พริบตานั้นมันระดมแทงจิ้นบ่อเมี่ยถึงห้ากระบี่แต่ไม่ได้ส่งเสียงเลยสักคำ มันดูออกแต่แรกแล้วว่า จะกล่าวเยี่ยงไรก็ไม่มีประโยชน์ แต่จิ้นบอมี่ถึงกับไม่ได้ตอบโต้ กระบวนท่ากระบี่ของบุรุษหนุ่มเสื้อครามทั้งห้าต่างแทงใส่จุดสำคัญของมันชัดๆแต่ไม่ทราบเป็นอย่างไรถึงกับแทงผิดเป้าซะได้ จบบทที่ สี่สิบหก โปรดติดตามตอนต่อไปในบทที่ สี่สิบเจ็ด ผู้เหี้ยมหาญกับหญิงงามขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านครับฝากกด Subscribe สำหรับแฟนๆที่ยังไม่ได้กดด้วยนะครับ